อยู่ทางหลังกระทรวงกลาโหม
คนไทยรักชาติไหมตุ๊กตุ๊กมีมีธง
อยู่วัดโพ อันนี้เอิ้นว่าวัดโพ
นี่วัดโพ
แม่น
เมื่อก่อนเขาไม่สร้างศาลา ถ้าเป็นคนต่าง
อ๋อ
ตาอยู่นี่ยี่สิบสองปีเดี๋ยวจะพาให้บังสุกุลให้อาจารย์เสร็จแล้วจะพา
อันหนึ่งสองสาม
ถ่ายมุมตั้ง
อ๋อกลมๆเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยตรงหน้าเลยครับ
กลมกลม อ๋อ
อาคาร
แม่อันนี้มันคือแผ่นไม่ใช่ครับไอ้กลมๆตรงกลางนี่ใช่ไหม
ของหลวง อ่า
มันคือแท่งแผ่นปูนครับแม่ซึ่ง
มึงไม่รู้มึงไม่รู้มึงก็บอกไม่รู้บ้างก็ได้
ไม่กูกูรู้ไง
แล้วทำไมเขาทำสวยมันเป็นที่พัก
คืออย่างนี้ครับแม่ มันคือมันมันไม่ได้เป็นพักอาศัยอะไรเลย เขาใช้วอลเปเปอร์แปะเอาเฉยๆมันคือแท่งขุดเจาะแผ่นปูนที่เขา
เอาเหรอ เออที่เขาเจาะ
ใช่ครับ
ถนน
ใช่
แล้วทำไมเขามาตั้งกลางถนนงงเนาะ
เขาทำให้ทัศนวิสัยมันดู
ดูดีเขาปรับเอาเอาเอามาแปะ
แล้วมันจะเป็นถาวรหรือจะต้องรื้อออก
ไม่ไม่เป็นถาวรหรอก
โอ้ยสวยเสียดายเนาะดูดิ
คาดว่า
อืม
นายนายขับรถผ่านมาเห็นแล้วนายรู้สึกว่า
ไม่สวย
ไม่สวย
ทำให้กรุงเทพมหานครมีสีสัน
นายนี่คือน่าจะเป็นกษัตริย์นี่แหละ
ใช่
เนาะและสวยด้วยนะ
ก็เลยสวยเลย
ใช่แล้วคนพักได้นะเนี่ยดูดิ
อืม
นายน่าจะสั่งมาบอกว่าเฮ้ย
แม่
ทำให้มันดีๆเนี่ยมันดูไม่สวยงามนะ
ไว้ใจแล้วบอกคนพักได้
ฮะ
บอกแม่บอกพักได้
ทำไม่ได้แม่ มันเป็นแค่มันเป็นแค่ภาพภาพกราฟิกวาดเฉยๆเข้าใจมึงอธิบายเขา
เข้าใจกูยัง
คิดจริงๆอ่ะ
มึงอธิบายแม่ให้ฟังแค่นั้นเอง
คิดจริงๆมันเหมือนจริงๆอ่ะ
อันนี้คืออนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ
อ๋อ
อ่า
อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
ตามถนนเราไม่เคยเห็นมา
ได้เห็นแต่ในหนังในทีวี
ถ้าซ้ายมือไปก็จะมีร้านมนต์นมสด
โอ้ สวย
เนี่ยเวลาเรียกร้องประชาธิปไตย
ต้องมาตรงนี้เนาะมารวมตัวตรงนี้
ครับ
ที่เขามาประท้วงกันเคยเคยเคยเห็นปะ
เคยเห็นครับ
นี่แหละ
อ๋อตรงนี้เลยเนาะ
ประชาธิปไตย
นี่ไงมีรัฐธรรมนูญเห็นปะเป็นทางการ
ครับ อ๋อ
ผ่านรัฐธรรมนูญนะสีทองทองใครจะฉีกรัฐธรรมนูญไม่ได้
อันนี้เด็กนักเรียนโรงเรียนอะไรเพื่อน
ศึกษานารีสตรีวิทยาครับ
เออต้องอย่างนั้น
โรงเรียนนี้พี่อาจจะเคยเรียน
เรืองเรืองสตรี
สตรีวิทยา
สตรีวิทยา
มันไม่มีเรืองเหรอ
ไม่มีเรื่องไม่เป็นไรครับ
ได้
ไม่บอกก็ได้เดี๋ยวไปวนหน้ารอดอเลย
เห็นไหมคนไทยรักชาติไหมตุ๊กมีมีธงทั้งหมดเลยเห็นปะ
สุดยอดครับ สวยมากถ้ำแบบนี้
ไปเลย ไป
เนี่ยขบวน
อยาก
เป็นเอกลักษณ์
ไปเลยเอาไป
เนี่ยคนรักชาติล่ะ
โอ้โห
นี่ผมให้เกียรติพวกพี่ๆนะเนี่ยเดี๋ยวพี่มาคงแบบเออ
เออ เพราะพี่รักชาติเลยให้เกียรติ
เออไปจัดไปพร้อมกัน
ครับ
ขบวน
นี
เอออุตส่าห์ปิดขบวนให้นะมึง
่ ตดด้วย
ใส่ด้วย เดี๋ยวค่อยออกมาถ่ายนี่มันจะให้มายืนถ่ายรูปแถวนี้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวตุ๊กก็ถ่ายเอาของกระทรวง
ครับ
มหาดอ่ากลาโหมมีปืนใหญ่
กระทรวงกลาโหม
เมื่อคืน เนี่ยเนี่ยกระทรวงกลาโหม
สวยนะเขาทำสวยมาก
สวยกับเมืองเขมรเมืองลาวอีกวังอ่ะ
ใช่ครับ
เขารับเขาจะมีขบวน
กูมีเบอร์หัวหน้าวินรถตู้เอ้ยรถรถรถตุ๊กตุ๊กนะเว้ย
ตุ๊ก
เออกูอ่ะคือเคยดิวให้เขาเพื่อมารับต่างชาติทั้งหมดอ่ะหกสิบคน
อืม
ตุกตุกมาโอ้โหย เหมามาเต็มอ่ะไกด์บอกว่าพี่เอกประสานให้หนูหน่อย
เอ๊ะคันข้างหน้านี่มีแต่ของนะ
อ่า แล้วหัวหน้าหัวหน้าแก๊งอะไม่
เนี่ยทางนี้ทางนี้ กลาโหมเนี่ย
ขวา
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมปืน
ก็ขวามือใช่ไหม
เนี่ยปืน
เมื่อคืนไม่เห็นชัดเจนครับ
รถจักรยานระวังจักรยาน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว กูเห็นแล้วเพื่อนใจเย็น
ทางนี้มหาดไทย
ตุกตุกก็เยอะจัดเลย
โอ้
อันนี้เขารับส่งด้วย น่าจะใช่รับส่งไปไหว้เคารพศพ
เนาะ
เอ็กดูตรงประตู
ครับ
ประตูไหนเปิดอ่ะ
ประตูเนี้ยนะครับ น่าจะเปิด
เปิดประตูใหญ่ ค่ายนี่เข้าผ่านประตูของต่างชาติ
ห้ามจอดรถตลอดแนว
ประตูเล็กไม่มีเปิด เปิดประตูเมื่อกี้อะที่
ครับเห็นแล้วครับ
ที่ตรงข้าม รอดอ
ครับ
นั่นน่ะเดินเข้าได้เลย เดี๋ยวนี้มันฉลาดเมื่อก่อนเปิดทุกประตูเดี๋ยวนี้มาเก็บบัตรแล้วปิดประตูเปิดประตูใหญ่อย่างเดียว
อ่าแม่เข้าประตูนี้ก็ได้ครับ ที่คนเดินออกมาเห็นไหมฮะเขาให้เข้าหรือเปล่า
มันไม่มีทางออกไม่ไม่น่าจะให้เข้า
คุณต้องวนซ้ายไปอีกสองทีแล้วไปตรงนู้นใกล้กว่า
หรือไปวนเอา
มันค่อยลงตรงนู้น
เนี่ยคนก็เดินออกได้ต่างชาติเข้านะอ๋อทางออกทางออก
ไม่มีทางออก
ไม่ได้หรอกมัน
โอเค
เข้า
มันไม่ให้เข้า มันการไปเฉพาะต่างชาติ
อ้าวตอนนี้มาฮอดหน้าวัดโพนี่วัดโพเป็นวัดที่หลวงตาเพิ่นเคยอ่าจำอยู่วัดนี้พี่น้องหรือว่าเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดนี้ ก็คือหน้าวัดโพไปลงบ่ไปเอานี่เอาน้องเนี่ยไปเลยเอาเอามุกพกบ่อืมไปพอได้ละอ่ะลงเอาไปบ่ยอมไปตาบ่อยากย่างบ่มันครบใส่ครบคนนี้ตาบ่ไปเลยนี่เห็นคนมาหลายๆแล้วไปไปเลยปึ๊บเข้ามานี่โดยไปไปไปโดยฮะไปซื้ออะไรลูกเอามาวัดนี่ลูกโดยนี่ไปทีดาย่างอ่าเออนี่เรียกกำลังไปครับผมไปสวยมากครับ
ป้าไปเบิ่งพาเบิ่งเต่าปะเต่ากับปลาปลามีปลาเห็นแล้ว
ไปเลยจะตันทางเข้ามาหลวงตาอยู่ตรงไหนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายแต่ว่า
โอเคครับ
หาหลวงตา
ต้องโทรหา
ไม่ในในในธาตุอ่ะเขาไม่เปิดประตู
อ๋อ
เข้าเข้ามาตรงประตูตรงหน้าเราดอแล้วครับไปทางไหนต่อ
อะไรน่าจะแม่น
เข้ามาในวัดโพแล้ว
อันเข้ามาในวัดแล้วอยู่ตรงรอดอเนี่ยเข้ามาแล้วประตูกลาง
ประตูกลางไม่เปิด
ฝั่งโบสถ์
อันนี้คือวัดหลวงตา
วัดหลวงตาดี
หลวงตาเคยจำอยู่นี่เป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่แล้วเพิ่นก็ได้ย้ายไปอยู่อเมริกาแต่ก่อนเป็นเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่หลวงตาอยู่วัดโพอันนี้เรียกว่าวัดโพ
นี่วัดโพธิ์
แม่นวัดโพเพิ่นความหมายคือเป็นเจ้าอาวาสก็คือคุ้มครองหมดในวัดนี้เป็นผู้ใหญ่สุดไปย่างไปเรื่อยๆยังส่งหาหลวงตา ใหญ่คักเนาะบ้านเมืองเพิ่นเนาะมาอยู่ทางนี้อ่ะ อ่า ใหญ่บ่ <coughs> เป็นไดธิดา ใหญ่บ่แต่ละที่ที่เพิ่นพาไป
ใหญ่แฮง
ใหญ่แฮงคักแฮงเนาะ
มีแต่บนมาเจริญเจริญ
เออ ไปผู้ย่างไปนำเพิ่นบ่
แม่นิตา
ไป ไป ย่างตามเพิ่นไป เพิ่นประดับประดาตกแต่งอยู่บ่เซา เฮ็ดอยู่บ่เซา รองรับนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมักมาเที่ยวมาชมแถวนี้ มาถ่ายรูปมา อ่าสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่ในย่านนี้แหละ ถือว่าถ้าเจ้านี่โชคดีที่สุด รวมถึงอ้ายพร้อม
ที่ได้เจอ
แฮ่
ที่ได้เจอวัด
ใหญ่วัดดัง วัดโพในย่านนี้ ก็คือวัดโพ อานิต้าเด้ กำลังมาตามหลัง สามสาวเที่ยวทั้งวันเลยมื้อนี้ เที่ยวหมดมื้อเลย <coughs> มาดิ โอเคเห็นบ่ ตะเพงเนาะ <laughs> บ่รู้ไปไล่อ่ะ นี่ก็คือมีไกด์สิเป็นมีไกด์นำเที่ยว อธิบายให้ นักท่องเที่ยว ได้รับฟัง ไป โอ้พระพุทธรูปสาธุ สวยมาก จีนเกาหลีก็มา มาหลายพี่น้องโอ้ แม่นิต้ากำลังมา สาธุ ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วพี่น้อง งามสวยงามมาก สุดยอดความสวยความงามของวัดโพเลย ใหญ่ วัดหลวงตานี่ใหญ่ นิตะ อ่ะนิตะ แม่นิตะถ่ายปะ เอาไปเอาไปก่อน ไปก่อน ไปหาหลวงตาก่อน มาแล้วค่อยถ่าย สวยงาม โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมาก ใจกลางเมืองต่างประเทศมา หมดใส่ละสามสาวนะ อื้อหือ ส่วนหลายสิมีมีมากเนาะแขกต่างประเทศ มาหลายเลย ไป ทางนี้ คักเนาะ
ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็น
น่าจะอยู่ทางนู้น
ไป
มีประจำก็ได้แต่เดินไปนู่นมันเหมือนมันจะเยอะมากพระ
อืมครับ
เมื่อก่อนเขาไม่สร้างศาลา
อ๋อ จะลงพุ่นละนี่ ครับ
หลวงพี่อะค่ะ
ไปยืนคอยอยู่ประตูกลาง เดี๋ยวเดี๋ยวโทรโทรเรียกละ
อยู่ทางนี้หนูก็จำไม่ได้เพราะตรงไหนไม่รู้
นี่แสดงว่าไปไหว้พระนอนมา
ไม่
ยังยัง
ยัง
ยังเลย
หนูคิดว่าหลวงพี่จะมารออยู่ที่
สวัสดีก่อนแล้ว สวัสดีแล้ว
ของอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็ว
ไหมพอดีทางนี้ไง ตอนนี้ ไม่มีที่จอดไม่ว่าตรงเนี้ยเขา
ไปไหนกันมาบ้าง
ไป วัดภูเขาทอง
อ๋อให้ขึ้นไหมเขาให้ขึ้นไหม
ขึ้นครับผม แล้วก็ไปล่องเรือ แม่น้ำเจ้าพระยา
เอาไปล่องตอนไหนอะเมื่อคืน
เมื่อเช้า
คือที่พาเข้าตรงนี้
เมื่อคืนก็ไปสยามไอคอน วันเมื่อเช้าก็ไปสยามไอคอนก็ไป
เช้าเนี่ยหลวงลุงเราจะแยก
เอาเอานิต้า
ไปทานข้าวต้มท่านทางสั่งเพิ่มไปแล้วตอนเช้า ไม่ไม่คือลุงมะลิก็ต้องพาเขามาเขาก็จะมาแต่เช้า
อืม
เนี่ยวัดหลวงตา
อ๋อ
สิบปี
ครับ
ฝั่งนี่ฝั่งพระนี่ฝั่งโบสถ์
อ๋อ
ตาอยู่นี่ยี่สิบสองปีเดี๋ยวจะพาให้บังสุกุลให้อาจารย์เสร็จแล้วจะพาดูรอบนี้
ครับ
ไปถ่ายรูปได้เลยมามาครับแล้วมา
สวัสดีครับ
ไปถ่ายรูปให้เสร็จก่อนเราจะได้
นี่เหมือนดูว่ามาจากต่างประเทศเนี่ย
ครับผม
ต่างประเทศนะ
มาจากสวรรณเขตครับ
บ้านเซาะตะเกือมอ่ะ
นี่แหละ
แปดคนหลวงหลวงหลวงพี่จิ๋วคุณแปดคนหนึ่งสองสามสี่ห้า
สาธุ
ทูก่อนเร็วสาธุเร็วทู
โอเคครบเลย
อ่า
เที่ยวสนุกไหมนอนหลับฝันดี
ฝันดีครับ
ตะเกือมบ้านเซาะตะเกือม
จะไปถ่ายรูปตรงไหนพระอาจารย์
มาเดี๋ยวพามาถ่ายรูปกันให้มา
ไปครับ
อาจารย์มาลิ
ไปลูก
มาลิพา
ไป
ลูกชายพาไปวน
ไป ไปแม่นิตะเนี่ย
ไม่เหนื่อย หลวงหลวงตาจิ๋วเคย อยู่ที่นี่มาก่อน รุ่นพี่ ที่เปลี่ยนไปแล้วการเวลาสี่สิบปี
ไป ย่างให้ทันเพื่อน ย่างให้ทันหลวงตา มาเลย
มาทางนี้ก็ได้เมื่อกี้เขาเสียง
ครับผม
วิวนี่จะสวยอยู่
อ๋อวิวนี้
มามาเข้าไปข้างหน้าเลย
ครับผม
มาทั้งกลุ่มเลยทั้งกลุ่มเลย โอเคมามา
ไปเลย
ไม่เน็ต
นั่ง
กล้องอยู่นี่
ยืนยืนเลยไม่ต้องนั่งนะยืนยืนยืน
เอ่อ
อยู่อยู่ข้างนี้นะ นั่งได้ครับ
ภาพจะได้คนจะได้แคบ
จะได้สวย
กว้างไปจะไม่
นิต้ายืนนิต้ายืน
เอาไป
ทั้งหมดเลยมาเช็ดมามามาอยู่รามา
เดี๋ยวเอาเฉพาะพวกเขาก่อนเช็ดเช็ดเอาเฉพาะพวกเขา
เขามาพวกกับ
หลวงตามาอยู่ยืนข้างตรงกลางครับหลวงตา มา มา
ขยับนิดนึงเดี๋ยวมันไกลไป
ตัวเล็กตัวน้อยตัวน้อยตัวน้อย
ขยับตามมาได้
ตัวน้อย
ขยับตามมาหน่อยขยับตามมาหน่อย
อย่ามา ป้า
ให้ balance โอเค
โอเคโอเคเนี่ยขยับมาอย่ามีมันห่างโพดห่างโพดบ่งามขยับเข้ามา โอเคโอเคโอเค นี่พนมมือ โอเคเดี๋ยวนะ อันหนึ่งสองสาม
ถ่ายมุมตั้ง
โอเค
มันกว้างใช่ไหม
ไม่อ๋อของของผมรุ่นเก่าครับ
เดี๋ยวไปหนึ่ง เดี๋ยวหนึ่งเด้อ ได้ได้ได้ไปหนึ่ง
ถ่ายคนถ่ายเข้าดิ
เดี๋ยวพวกเราค่อยเข้าไปอย่าเพิ่งขยับนะรอก่อน
โอเคหนึ่งสองสาม โอเค
ชาติชาติ
โอ้ภาพนี้ไม่ได้
มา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 
ศิลา
เอ้า
เอ้ยบัวไปยืนอยู่
ครับผม มาครับ
ขยับเข้ามาใกล้หน่อยบีบหน่อยบีบหน่อย
อ่ะชิดชิดครับ
ตั้งเอาตั้งด้วยนะ
ครับผม
ตั้งด้วย
โอเคอ่ะ
เจดีจะได้เห็นยอดเอาเห็น
นิต้านิต้าหนึ่งสองสาม โอเค อีกรูปหนึ่งครับ
ครับผม
ให้เจดีเห็นยอดจะให้เจดีขาด
เห็นครับ เดี๋ยวจะขยับออกมา ขยับเข้าก็ได้ อ่ะแป๊บนึงครับ หนึ่งสอง ครับผมแป๊บนึงครับหนึ่งสองสาม
เสียงดังเดี๋ยวเสียงเข้า
โอเค โอเคครับขอบคุณครับ
สวยมากแล้ว
ฟังสกุลแล้วก็เดี๋ยวจะทารอบ
เนี่ยเนี่ยไม่ใช่
ยี่สิบห้านาที
เนี่ยพระที่ผมนัด
ท่านไม่ได้ลง
ไม่ให้ลงเพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหาว่านัดห้าโมง ที่เขาห้าโมงเสร็จแล้วก็ต้องขานชื่ออีก ไปเลยเข้าไปเลย สบายดีนะครับ
ไป
โไม่เหงาฝรั่งเดินทั้งวัน อยากอยู่บ้านโตไหม
นี่สมัยไอ้อันยังน้อยๆขนาดนี้แหละมา
แสดงของแท้เลยเนี่ย
เคยอยู่ก็เคยอยู่
ไปนอนเนนเนนเรียนหนังสือมันนอนไปแกะเนนขอขนมทั้งวัน
มีก่อสร้างทำอาคารเพิ่ม
ตกลงจะไปอยู่ฝรั่งเศสใช่ไหมน่ะปีไหน
ผมไปมา
ไม่จะไปอีกเมื่อไหร่
เขาจะให้ไปคุมที่รียงให้เป็นประธานสงฆ์ที่นั่น
นั่นแหละไปไปไปหน่อยไปหน่อยไป
เพราะว่าเจ้าอาวาสสั่งต้องฟังต้องฟังเจ้าอาวาส แต่ถ้าอยู่นี่ก็
ไม่ฟังเจ้า
นี่หลวงตาเพิ่นพาเลาะวัดโพ
ห้ามขาด
ไปเหอะเดี๋ยวจะเป็นเจ้าคุณ
ถึงจะไปอยู่นี่ก็รู้อยู่เยอะเดินชนกันเลย
ได้ได้บารมีทุกทุกเนี่ยเอายอดบอดเนี่ยเดี๋ยวบอด
สวยมากนะ
อ๋อ
อาจารย์เรียบร้อยขึ้นไหมเนี่ย
ครับผม
นี่อาจารย์ผมเป็นกรรมการหล่อที่เหลือเนี่ยแปดสิบ ปีพระเทพ ของเก่าเหลือยี่สิบห้าของรัชกาลที่สามดีบุกสังกะสี มรณภาพหมดแล้ว นี่นี่ชุดใหม่
ฤาษีดัดตน
ดัดตน
แปดสิบแปดสิบคนแปดสิบตน
แต่ก่อนก็ทางไปตะกัวหมดตอนนี้มันไม่ไหว
นี่ชุดใหม่
อ๋อนี่ชุดใหม่แล้ว
แล้วมีชุดเก่าชุดหนึ่ง ชุดเก่านั่นมรณภาพไปแล้ว
ก็ก็ยังสงวนไว้ไม่ทิ้ง
เนี่ยโยมเจดีย์สี่แผ่นดิน สีเขียวรอหนึ่งท่านเกิดเป็นพุทธข้างในมีพุทธรูป นั่นทางทางทิศเหนือนั่นรอสองดีหลกธรรมกรกนิพพาน และนี่รัชกาลที่สามมุนีบัตรบริขารปัตตะ เน่เน่เน่โยมองค์เหลืององค์เหลืองเนี่ยของรอสามท่านปัตตะที่แปลว่าบาท นุ่นธรรมกโลกที่กองน้ำเนี่ยนุ่นน้ำอยู่ข้างบนของรอสองพ่อนี่นี่บาท ข้าวน้ำแล้วก็รอสี่พระจอมเกล้านุ่นองค์ทิศตะวันตก นี่เขาเรียกสี่เป็นดิน
สี่แผ่นดิน
รอหนึ่งรอสองเขาร่วมสมัยกัน เพราะว่ารอสามกับรอสี่เป็นหลานรอหนึ่งเป็นลูกรอสอง ร่วมสมัย สี่สิบสองเมตรจะเบื้องเครื่องช่วย เนี่ยโยม
จะมีเวลาเนี่ยเอาละเอียดก็ได้เพราะว่า
มามาเวลาน้อย
เอาไป
ถ้าเครื่องบันทึกเสียงเลย
โยมเนื้อที่จำนะห้าหนึ่งสองเก้าแปด ห้าหนึ่งสองเก้าแปด
ไม่แค่ห้าสิบสามเต็ม
ห้าสิบเอ็ดไร่สองงานเก้าสิบแปดตารางวา
ห้าหนึ่งสองเก้าแปด
จำจำนะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ห้าสิบเอ็ดไร่สองงานเก้าสิบแปด
เป็นยังไง
งวดหน้างวดหน้านะงวดหน้า
ขายตัว
นี่คือพื้นที่วัดโพ
ใช่
ที่วัดโพ
พุทธาวาสสังฆาวาส
เนี่ยอยู่นี่ยี่สิบสองปี
อ๋อครับผม ครับหลวงตา
เนี่ยถ่ายทำภาพภาพ
สวยๆกัน
โอ้นี่อยู่ข้างในนี่เลย
สวัสดีครับพ่อ
นี่รอนี่รอ
แม่ โอ้โห
นี่รอหนึ่ง
รอหนึ่งหรือรอสี่
รอหนึ่งผมเขียวรอหนึ่งเขาอยู่ข้างหลังเอ้ยไม่ใช่อยู่ข้างหลังอยู่ข้างข้างซ้าย
ลูกศิษย์หลวงตาทอง
ลูกลูกลูกตะจิตลูกศิษย์หลวงตาทอง
ตั้งแต่เกงหูรุ่น
นั่นแหละ
อาจารย์อาจารย์มหาขาบอ่ะเป็นพระครูชั้นพิเศษแต่ท่านก็นอนเขาบอกเห็นมหาตั้งแต่โอ้โหเด็กๆบอกถอดเกงเลยโอ้โหคุย
ที่มุกโป่งเลย
เนี่ยโอ้โหคุยถึงถึงก้นแบบ โอ้ย
แต่จี๊ดแต่จี๊ด
โอ้โหอาจารย์อยู่วัดโพไม่เหงานะ
เนี่ยเขาจัดแล้วผมมาดู
นี่นี่นี่โอ้โหสั่งพิเศษไปเลย
ดูรอบแล้ว
เมื่อกี้บอกสวงบอกสวง
หาไม่เจอ
หนึ่งหนึ่งกลางนี่สองสามสี่โอ้ใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่มาก
มันบอดเดี๋ยวบอดพระนอนไปเห็นพระนอนใหญ่มาก
มีสี่
จำได้จำได้
เนี่ยอาจารย์ตั้งแต่แม่เขาชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรนะ
ไม่หลอมไง
ที่ฝาก
เนี่ยโลกจะล้อมเหรอ ดามเมี่ยมสมัยเด็กๆเนี่ย
นี่นี่คนเลี้ยงหนูอยู่นี่
ใช่
ให้ข้าวกินทุกวัน
แล้วอย่าล้อมไปไหนละ
แม่เสียไปแล้วค่ะยี่สิบเก้าปีแล้วค่ะ
พูดคนลุกหนู
อย่าล้อมวาดวัดคน
บอกอ้าววันนี้เอาขนมไปนี่ตัวเล็กเดินตามแม่ขวาน
มีประวัติกันทุกคนเลย
มีด้วย
ไม่อยากเจอกันบ่อยรู้โอ้โหแตะก่อนถอดกางเกงเนี่ยผมขนาดหนักเลย
เก่งหูรุ่น
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ชนะเป็นไงบ้าง
ชนะยังอยู่ปีมะโรงหูยังแจ๋วแข็งแรง
แข็งแรงอยู่เหรอ
ความจำดี
อาจารย์
ชนะนะ
ใช่
ชื่อทองคำสมัยก่อนเขาว่าจะอุตรดิตถ์
ใช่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 
ประโยคเจ็ดยงอยู่
อาจารย์ผม
แม่นอาจารย์ความจำแม่นมาก
เหรอ
ฉันชอบทำวัด
ท่านยังแข็งแรง
เนี่ยถ้าขึ้นไปหาตัวนี้นะโอ้โห
แข็งแรงไหม
เดี๋ยวแล้วพระ
ความจำดีมาก
เดี๋ยวท่านตามอาจารย์ตามพระมา
เอาไปเดี๋ยวเช็คเพราะผมนัดไว้ห้าโมง
มาก่อนได้ไม่ถ้าไม่ลงปฏิโมกข์มาเลย
วันจุดนี้ผมคิดว่าไม่ลงไม่เป็นไรไอ้เขาเปิดไฟได้ไหมนี่
เปิดหมดแล้วนะ
ฮะ
เปิดหมดแล้วค่ะ
แค่นี้แหละ
อ๋อแสดงว่ามุมนี้มุมมืดมุมมืดโอ้โหแจ๋วเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจารย์
เปิดผลได้แค่นี้
อาจารย์ลองชมที่ว่ามันถูกช่องไหมครับ
ถูก
ได้เดี๋ยวว่าพอ
ไม่ดูชื่อต้องดูรายชื่อ
ไม่ใช่ทำไปทำมาบอกเฮ้ยคนละองค์นะเสร็จอาจารย์
อาจารย์
เนี่ยผมนึกว่าใช่แล้ว ข้างในเนี่ยมีพุทธรูปร้อยห้าสิบเจ็ดองค์
ข้างบนเนี่ย
เนี่ยเขามีเบอร์ครับเฉพาะแต่ทั้งวัดไม่เกือบ
เทพด้วยเทพอยู่
เนี่ยของผู้ว่าเราเห็นท่านนำมาเนี่ยสุดมาก เนี่ยจานเป็นไม้นะเนี่ยองค์นี้ไม้ทั้งองค์เลย เนี่ยเป็นของเครื่องนอกนั้นเนี่ยดอกพิกุล
อันนี้องค์นี้เป็น
นั่งก่อนนั่งก่อน
กีตาร์กราบเลยแล้ว ทู่เร็วทู่เร็ว
พระยังไม่มานั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งเล่นก่อนก็ได้
โยมกราบไปกราบปู่ก่อนนะเจ้าเจ้าคุณกราบอาจารย์ว่างๆจับกราบเลย กราบนั่นภายใน โยมกราบให้ถูกองค์เลยครับ นี่เจ็ดศูนย์นะเบอร์เจ็ดศูนย์นะองค์นั้นนะ เนี่ยอาจารย์จำไว้นะมันเป็นเบอร์อยู่
มีชื่ออยู่มีชื่อ
นั่นน่ะก็มีเจ็ดศูนย์เจ้าคุณอะไรนะ
ศีลศีลสังวร
ศีละ
ศีลสังวรคุณ
สังวร
ของวรคุณโอเคประโยคอะไรพระอาจารย์
ประโยคสี่
อ๋อประโยคสี่โอเคอายมกราบนะเฮงเฮงรวยรวยทุกคน
สาธุ
กลับไปมีโชค
ก้มกราบก้มกราบลง
อ้าวเนี่ยมาวัดปู่
กราบ
คุกเข่าไม่ได้
ไม่เป็นไรอาจารย์ต้องนั่งเก้าอี้
ยืนยืนยืนไม่เป็นไร
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
กราบแล้วป่ะพี่ดากราบแล้วโอเค
เนี่ยนั่งข้างบนนี่ก็ได้เนี่ยนะนั่งนั่งข้างบนเลยเที่ยวข้างบนเลย
อาจารย์เก้าอี้ทั้งตัวไหม
นี่อาจารย์ของหลวงตาที่ มาหลวงตาเป็นเนรก็มาอยู่กับท่าน ท่านเลี้ยงดูเอาใจใส่อุปถัมภ์การเรียนการสอนมาตลอด
ขาไม่ดีขาไม่ดี
เอามาอีกสองตัวขาไม่ค่อยดี
อาจารย์ท่าน
นี่นี่มีแล้วนี่
ท่านเสียมาปีเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว
หลวงตามาหลวงตาต้องได้มากราบมากราบมากราบท่านใช่ไหมครับ
เวลาหลวงตามาแต่ละครั้งก็ต้องมาบังสุกุลหาท่านอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาท่านทุกครั้งเลย
ด็อกเตอร์บอกว่าไม่ใช่อาจารย์บอกอย่าทำอะไรเยอะโอ้โหเลย แล้วก็ทำแค่นี้
พอแล้วแค่นี้
ไม่เข้าใจ
ซื้อไป
ผมบอกว่าอย่าทำอะไรเยอะ
อายืนก่อนก็ได้ไม่ต้องนั่งนะนั่งเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวข้ามไปก่อน